สวัสดีครับ ผมพัดจาก เอส เอส Advance Tech นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นของปืนพ่นสีก็จะมีอยู่สองอย่างคือสีรั่วหรือลมรั่ว พูดถึงสีรั่วก่อนนะครับอ่ะปัญหาสีรั่วนะครับก็คือซีลตัวนี้ จากที่คุณเห็นว่าตัวถ้วยของกาพ่นสี SATA เนี่ยจะไม่มีเกลียวใช่ไหมครับ เพื่อให้ล้างทำความสะอาดง่าย แต่มันจะมีซีลตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บ นะครับ ถ้วยจะมาอัดอยู่ที่ตรงซีลตัวนี้ นะครับ พอถ้วยมาอัดอยู่ที่ตรงซีลตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรามีการล้างทำความสะอาดปกติ หลังจากใช้เสร็จแล้วล้างทำความสะอาดเขย่าถอดถ้วยออกล้างทุกครั้งก็จะไม่มีปัญหากับซีลตัวนี้เลย แต่ที่จะมีปัญหากับซีลตัวนี้คือไม่ได้ถอดถ้วยออกล้าง ถ้วยนี่คาไว้เลยเขย่าเขย่าล้างล้างไปนอกแล้วก็ล้างนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วถ้วยคาไว้ พอพ่นแลกเกอร์แล้วแลกเกอร์มันติด แลกเกอร์ติดที่ตัวนี้ พอติดนานๆเข้าพอคลายถ้วยมาก็จะดึงเอาซีลตัวนี้หลุดติดถ้วยมาด้วยแล้วมาล้างเสร็จแล้วมันก็หลุดหาย ซึ่งมันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ ก็พอหลุดหายเสร็จปุ๊บพอไม่มีซีลตัวนี้เสร็จปุ๊บ พอใส่ ถ้วยเข้าไป ก็จะสีก็จะรั่วออกนะฮะ รั่วมาข้างนอก นะฮะท่านก็สามารถซื้อซีลตัวนี้ไปใส่เองได้นะครับ วิธีใส่ก็ไม่ยากครับ ก็คือ เอา ถ้วยออกใช่ไหมครับ เอาซีลใส่มันจะมีด้านที่เป็น taper นะฮะด้านเล็กนะครับ ใส่นำเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเอาถ้วย ยันตามเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าร่องเรียบร้อยนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาสีรั่วในจุดของคอกาและ เปลี่ยนอะไหล่ที่คอกาตัวนี้นะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงในจุดที่สองที่จะทำให้โอกาสมีสีรั่วได้นะฮะโอกาสที่จะมีสีรั่วได้อีกที่หนึ่งก็คือตรงซีลเข็มตัวนี้นะครับ ลักษณะซีลเป็นประมาณนี้เล็กๆนะครับ นะครับ เป็นเทฟลอนซีลนะครับ ซึ่งในซีลตัวนี้จะประกอบด้วยสปริงแล้วก็น็อตล็อกนะครับ กรณีที่สีจะรั่วจากตัวนี้ได้เนี่ยมันมีอยู่หลักๆเลยนะครับ ก็คือเข็มสึกคอด เนื่องจากวันหนึ่งเนี่ยเราพ่นสีเนี่ยเราอาจจะกดไกพ่นสีเป็นร้อยๆครั้งครับ เราจะเอาซีลตัวนี้ออกได้ไง โดยการถอดที่ไกตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการเอาสลักตัวนี้ออกนะครับ ก็จะมีแหวนล็อกเกือกไม้นี่ครับ เอานิ้วล็อกไว้ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็หาเครื่องมือเล็ก มาดันออกปุ๊บ ออกได้ตัวที่หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันหาช่องมัน นะครับแล้วก็นิ้วล็อกไว้ เข็มล็อกไว้ นะครับ ตัวที่สอง สลักก็จะหลุดออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัวนี้ใส่ ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยมันจะเข้าล็อกของตัวน็อตที่ฝังอยู่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็คลายมา นะครับ คลายมาก็จะ สปริงกับซีลแหวนล็อกก็จะหลุดออกมา สปริงกับแหวนล็อกหลุดมาครับก็เหลือตัวนี้ยังไม่หลุดในประแจของ SATA จะมี เกลียวตัวนี้นิดหนึ่ง เล็กๆเพื่อที่จะเอาซีลที่ฝังอยู่ออกนะครับ วิธีการใช้ก็คือเราใส่ไปแล้วก็หมุนเข้าไป เสร็จแล้วปุ๊บก็ดึงออกมา เห็นไหมครับ ง่าย ที่สำคัญคือเอาออกมาแล้วต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับเราต้องซื้อซีลชุดใหม่มาใส่ ทุกครั้งเวลาใส่ใหม่ผมแนะนำให้เปลี่ยนสปริงด้วย นะครับ เราใส่กลับเข้าไปก็คือไล่กลับไปตาม ตำแหน่งมัน เอามาเสร็จปุ๊บก็ทำความสะอาดในช่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่กลับไป เหมือนเดิม ช่วงนี้เราจะต้องขันเพื่อเอาชนะแรงสปริงนิดหนึ่ง นั่นแหละแค่ตึงมือครับไม่ต้องแน่นมากเสร็จแล้วก็ดึงเครื่องมือออก ใส่ไกตัวนี้ก่อนนะครับ แหวนสปริงตัวหนึ่งอยู่จะอยู่ตรงนี้ในร่องนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ แล้วก็ แล้วก็มีเครื่องมือของ SATA นะครับประแจ ครับ พร้อมใช้งานแล้วก็ ใส่เข็ม ใส่สปริงแล้วก็ตัวกดเข้าไป กดเข้าไปอย่างนี้ยกนิ้วโป้งช่วยดัน ครับ อย่าลืมทาจาระบีหน่อยนะครับจาระบี SATA หล่อลื่นตามส่วนที่สึกหรอนะฮะส่วนที่หมุนนะฮะเพื่อจะได้รักษาเกลียวไว้ให้มันอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีตลอดเวลาขอบคุณมากครับผม